สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube เอฟ ซี ทุกคนเลยครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก คิดถึงเพื่อนๆก็เลยมาทำคลิป คุณธิดารัตน์อยู่ข้างหลังค่ะ <laughs> ธิดารัตน์อยู่ข้างหลังนะคะ มาพี่น้องเออ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย วันนี้ปูเป้ลิดมะพร้าวนะคะ
ลิด
เลิศค่ะ สวยไหมคะ
ลิด ลิดปลาลิดปลาพี่น้องเออหนังหนังยี่โปหนังยี่โป
เลิศค่ะเลิศค่ะเลิศค่ะลิดพร้าวลิดพร้าวจ้า บ๊ายบายจ้า จ้า
ลิดปลาลิดปลาลิดปลา
ลิดพร้าวจ้า
โอเครู้เรื่องนะ มาเลยการลิดปลานะกับน้ามาเลยการลิดปลา วิธีการลิดปลาลิดเปลี่ยนเปลือนะน่านหมาไม่ได้ลิดปลาพี่น้องเออลิดปลา เนี่ยครับการลิดปลานะ การลิดปลา นี่คือเม็ดอีโตนะ
มีตัวเปลือกปลา
เออปลา
อืมเป็ด
<laughs> นี่คือการลิดปลาพี่น้องเออ อ่าคุณธิดารัตน์ก็จะแกงเอ่อก็จะแกงมุก็จะจะจะแกง ดอกมู ตอนหน่อไม้ เป็นไงอ่า ตับปู ติดเปล่าไอ้ติดจริงก็ติดเองนะแต่ผัวมาทำคลิปว่า กำอะไรอย่าลืมกดไลค์กันนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ตาปูกันนะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยที่เข้ามา รับชม การปอก การปอกปลาของตาปู ดี อืม อยู่นี่โลกสิบห้าบาทเฮ้ยโลกสิบห้าบาทอะไรไปนะ ตาตาตาก็ไปช่วงนั้นโลกสิบห้าบาท ปอกปลานะจ๊ะ แดงเลย <laughs> ไปนี่ไปเรียกว่าไปไปไปโลมากลับไปโลมา ตึงเอาปลาบานปีซ่ามาจ้องน้วยหลักปลาปีซ่ามาจ้องน้วย ปีซ่าก็ไปทำเนียวล่าม นี่แหละพี่น้องก็วิธีบานบานวิธีบานบานนะ พ่นกระตอกเด้ พ่นกระตอก ลิดก่อนนะลิดไอ้ราดก่อนลิดเปลือกมันก่อน ไก่กิดไก่กิดตึงตาปูมังยกเบอร์ขึ้น ถ้ากิดตึงอย่าลืมกดไลค์กันนะเข้ามาแล้วกิดกดไลค์กันด้วยพี่น้องเออเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ตาปูด้วยนะครับ
เอาบาดแยกกับนี้
อืม
อุ้ม อยู่ห้ามเมื่อรูปปัน นาง
พันธุรัตน์
นางในหน้าวัดเก่าเลย <laughs> เราตัวได้ไอ้เปรตครับลูกเจเปรตน้องเจเปรตอืมก็หลักการแล้วลูกเปรตก็เป็นเลย
เข้ามาอย่าลืมกดไลค์ตาปูด้วยนะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อต่อไปของช่องตาปู Channel นะทุกคนจ๋า นี่ เห็นไหมล่ะฝีมือตาปูจ้า นะจ๊ะ นี่จ้า <laughs> เปล่าปอกเสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นการต้อย การต้อยแบบนี้นะครับนะ นี่แบบนี้ ต้อยแบบนี้ให้ก้าวตรงกลางแล้วก็มามาคูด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  เดี๋ยวต่อยปลาก่อนนะครับนะต่อยเรามาต่อยปลากันก่อน นี่นะครับนะ เก่งไหม แต่ไม่กล้าตรงกลางแต่โอเคตอกเสร็จแล้ว <laughs> ต่อยเสร็จแล้ว <laughs> ต่อไปเราจะเป็นการคูด คูดเปล่า แข็ง คลิปนี้ก็คือคลิป ปอกเปล่านะ ลิดเปล่าปอกเปล่าลิดเปล่าภาษาบางคนภาษาไทยลิดเปล่าลิดเปล่าน้อยลิดเปล่าลิดเปล่าภาษากลางว่าปอกมะพร้าวภาษาใต้ว่าลิดเปล่าลิดเปล่าได้ดึงลูกเห็นไหมเนี่ยลิดเสร็จเรามากูดกูดกูดอีกเดี๋ยวจะเป็นมะหมี่ มะหมี่นู่นที่ดารัตกำลังดูเล่นทีเล่นตัวจับอยู่ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมช่องตาปู Channel นะครับอย่าลืมกดไลค์ตาปูด้วยเด้ออาซีดอาซีด คนดูเยอะมากแต่ว่าไม่มีการกดไลค์กดแต่ละคลิปก็กดไม่เยอะแต่ว่ามีคนมาเข้ามาดูเยอะมากเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าประเทศไหนที่เข้ามาดู <laughs> บางประเทศก็มีคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า รักนะจุบุจุบุจุบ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  ดูป้าธิดารัตน์
ขูดมะพร้าวกันนะคะ ห้ามอย่างไตค่ะ
สวัสดีค่ะ สวยไหมคะ วิธีขูดมะพร้าวค่ะ ขูดยากพี่น้องเออ นายกได้ขูดไปเป็นกันแล้วค่ะ ก็จอบซื้อซ้ำเร็จรูปนายยนค่ะ ตึงปลาร้านะคะ ยังโบราณอยู่เลยค่ะ ยังเก็บของโบราณเลยนะคะ พูดเองค่ะไม่ยอมไปเซอร์นะคะ ค่ะวิธีขูดมะพร้าวนะคะ สวยไหมแม่ตาคุณ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดดิ่งบังนะเด้อโอ้ยแก๊สค่ะหยุดดีนะคะ ใช่ไหมคะเนี่ย สวยไหมคะปาเก็ตกับพี่น้องเออ กุหลาบซัดกะ
กลัวจะ
หนังแบบแบบหนังแบบกุหลาบซัดนะคะ
กลัวจะ
ไม่ใช่ซัดเปรตค่ะ
สัตรี
กุหลาบสตรีค่ะ กุหลาบสตรีค่ะ
แต่ก็แต่ก็โอเคจ้ะ
โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ กุดมะพร้าวโอเคไหมคะเลิศค่ะเลิศบักบักเลิศค่ะ